ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูกัลยาอุสุวรรณสอนวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะคะ อยู่ที่นี่มาประมาณ 28 ปี ถามว่าประทับใจอะไรก็มันผ่านมามากมายหลายอย่างนะคะ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือในยุคสมัยก่อนเนี่ย สิ่งที่ได้เห็นก็คือ ความสามัคคี ความปรองดองช่วยเหลือเกื้อกูลกันของ คณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ที่เราพยายามหล่อหลอมลูกศิษย์ให้ได้ดี ตั้งแต่อดีตซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยฝั่งเราเนี่ยฝั่งเตรียมพัฒน์นนท์เนี่ย ยังไม่เป็นที่ยอมรับของฝั่งอีกฝากฝั่งหนึ่งเท่าไหร่นักนะคะแล้วมันก็ค่อยๆได้รับการพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น เด็กเตรียมพัฒน์ณยุค หนึ่งมาถึงยุคหนึ่งเนี่ย เป็นที่ยอมรับ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมกริยามารยาทระเบียบวินัยเป๊ะ แล้วก็เรื่องของการเรียน ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงณยุคนั้นนะคะเตรียมพัฒน์นนท์เนี่ยไม่ได้เป็นด้อยเลยเป็นหนึ่งในตองอูและยิ่งมาถึงยุคนี้นะคะอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าเตรียมพัฒน์นนท์นี่ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะเพราะนั้นให้ภูมิใจเถอะว่าลูกได้เป็นหนึ่งในเตรียมพัฒน์และ จะสานต่อในฐานะเราเป็นนักเรียนของเตรียมพัฒน์ ส่งต่อรุ่นน้องให้เป็นที่ยอมรับของสังคมได้อย่างไร อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวบุภาพ่วงปิ่น สอนวิชาภาษาฝรั่งเศส ครูย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2541 ค่ะ ครูบรรจุรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนวัดปากน้ำวิทยาคม กรุงเทพมหานคร ตอนย้ายมาใหม่ๆนะคะ ก็ยังไม่ได้สอนภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าที่โรงเรียนนี้ยังไม่มีวิชาภาษาฝรั่งเศส แล้วครูก็ มาเปิดนะคะ เมื่อมีเด็กสนใจอยากจะเรียนก็เลยร่วมกับท่านผู้อำนวยการในยุคนั้น เปิดวิชาภาษาฝรั่งเศสให้กับพวกนักเรียนเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ค่ะ สำหรับ น้องๆ คุณครูเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็อยากให้ ทำงานกันด้วย ความสุขอะค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่เอาเปรียบกันนะคะสำหรับพวกลูกศิษย์นะคะ ก็อยากให้นักเรียนเป็นคนที่ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ใช้เทคโนโลยีในยุคนี้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนค่ะ จริงๆก็มีหลายๆเรื่องนะคะ ความทรงจำที่ดีทั้งกับทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทั้งกับนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะตอนสอนวิชาภาษาอังกฤษ หรือว่าวิชาภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีกับนักเรียนนะคะ ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนนะคะสำหรับ พวกเพื่อนร่วมงานนะคะ ตั้งแต่ครูมาอยู่ที่นี่ครั้งแรก ก็ได้รับ ความเอื้อเอ็นดูช่วยเหลือจากพวกพี่ๆนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะในการทำงาน ซึ่งทำให้งานของครูเนี่ยนะคะ ได้ ประสบความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อสุรีสิริปัญญวงศ์ สอนในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นม.5 ระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ราชการจนกระทั่งถึงเกษียณอายุราชการก็รวมทั้งหมด 36 ปี แต่ถ้าหากว่านับเวลาที่ได้มาอยู่ที่เตรียมพัฒน์นนท์ของเราก็ประมาณ 7 ปีกับอีก 2 เดือน ถึงแม้ว่าจะได้มาอยู่ในระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกว่ามีความรักและผูกพัน เนื่องจากว่าเป็นสถานที่สุดท้ายในการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ นอกจากความรักความผูกพันแล้วยังมีความรู้สึกภาคภูมิใจอยู่ลึกๆ เพราะว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเตรียมพัฒน์นนท์ที่ได้มาร่วมพัฒนาทั้งด้านการศึกษา และงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมทำให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลพอสมควร ถ้าถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆครูรุ่นใหม่บ้าง ในฐานะที่เป็นครูรุ่นพี่นะคะ ขอฝากสักเล็กน้อยค่ะ ขอให้น้องๆคิดซะว่าโรงเรียนเตรียมพัฒน์นนท์ของเรานี้ เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งของเรา อาจจะเป็นบ้านหลังที่สองก็ได้ ถ้าน้องๆมีความรักบ้านที่อยู่อาศัยยังไง ก็ขอให้รักเตรียมพัฒน์นนท์ของเราอย่างนั้น และคิดซะว่านักเรียนของเราเป็นเหมือนน้อง เหมือนลูกเหมือนหลานของเรา เรารักน้อง รักลูก รักหลานของเรายังไงก็ขอให้รักลูกศิษย์ของเราอย่างนั้น แล้วน้องจะเกิดความรักความเมตตาและมีความสุขในการทำงาน สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี ที่ได้มอบชีวิต มอบประสบการณ์ดีๆในการปฏิบัติหน้าที่ที่สถานศึกษาแห่งนี้ และขอขอบคุณคณะผู้บริหาร ที่ดูแลเอาใจใส่และให้ความเมตตามาโดยตลอด ขอขอบคุณเพื่อนครูบุคลากรทุกท่าน ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยให้คำชี้แนะ แนะนำให้คำปรึกษา และคอยช่วยเหลือจนกระทั่งการปฏิบัติหน้าที่งานทุกอย่างได้สำเร็จลุล่วงดี ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่ออรพินจันทร์ประเสริฐค่ะสอนวิชาภาษาอังกฤษ อยู่ที่นี่มาก็ 16 ปีแล้วค่ะ สิ่งดีๆนะคะที่อยู่ในรั้วเตรียมพัฒน์นนท์ก็คือ ประทับใจเรื่องความรักนะคะความรักจาก ทุกท่านเลยค่ะตั้งแต่คณะผู้บริหาร เพื่อนร่วมงานคือครูแล้วก็ตลอดจนน้องประจำสำนักงานนักการภารโรงแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ ความรักที่ได้มานั้นนะ มันก็เหมือนกับอากาศนะที่มันอยู่ทั่วไปแต่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึก ดีจริงๆค่ะดีเสมอมาเลยค่ะ จริงๆแล้วเราทำยังไงก็ได้ทำทุกวันให้มันสนุกแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ทำให้เราพบกัน ให้โลกมีเธอและฉัน ข้างกันตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรสิ่งใดกำหนดไว้ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อาจไม่รู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัยแต่ สุขใจเหลือเกิน อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดี ขอบคุณเหลือเกิน จะด้วยกี่เหตุผลใด ทำให้เราพบกัน ผ่านวันเวลาเหล่านั้น มาถึงวันนี้ มันเป็นเพราะอะไรสิ่งใดกำหนดไว้ ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อาจไม่รู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัยแต่ สุขใจเหลือเกิน อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณเหลือเกิน